ไอ้ยะ
อันก็ซื้อนมไปเลยมากันนั่นน่ะแล้ว
ฮะ อมยิ้มอมยิ้ม อมยิ้มได้ก็สักอันนี่นะว่าอมมันรู้
อย่าไปเที่ยวไว้อันก่อหัว
ไอ้ ไอ้ยะ ใจอะไรใจอะไร ไอ้ยะ มันเอาไอ้นั่นขออ้วนแต่เดียวใจ ไอ้ยะไอ้ยะ ยับกะลายับกะลามานี่มานี่มานี่มามามา
ร้อยไหมเกลือ
ร้อยร้อยร้อย
เดี๋ยวเราอมยิ้ม เราอมยิ้ม อะไรนะเราอมยิ้ม
พอไง ระบับนี้เชื่อว่าระบับ ไม่รู้ระบับไปได้เร็วกันนี่ เออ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  ใคร ยังเอาดิ
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยเหรอ จบเร็วมาก
จบแล้ว
จบเร็วเหรอ เร็ว
ร้อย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 เอามาแต่ไหนนี่
ร้อยไอ้นางกรอบอยู่คนเดียวลกม่วง
อ๋อ
มดไปชอนึงอ่ะ
นี่ น้ำจุ่มลงม่วงใช่ไหม
จะเก็ตไหมอ่ะเลย
ชัดเจนเปลี่ยน
เอาปนี้ว่า
นอนนึก
เดี๋ยวคนเลย
อ๋อ
การแสดงอย่างรีดนึงปนี้ว่า
มันลึก
โม่เรานี้เดินทางกันมาไกล
เราก็มาเด็ก
นั่นในถึงในนี้การเดินทางของเราเรียกว่าเราใช้เพลงบอกเพลงเรื่องในการบอกบุญ
โอ้
เรามาลองเจ้าลองปัญญากันว่า
ยากกันแล้วไหน
มาต่อบทแข่งกันว่า
ต่อบอสนะ ได้ต่อบอส
คนละทอน
ว่าเป็นพื้น
ว่าก็โนราก็ได้
ได้ โอ้เรากันตะกี้ตะกุยินน่ะได้มั้ง
ว่าคนละคำ
ศิลปินเป้นี่ต่อเดียวเล่นนั่งหลานุโรงตังอยู่ไหนนั่งอยู่นี่เลย เอาว่าได้ไหมอ่ะ
ไหวเลย
กรอนโนรา
ว่าเป็นพื้น
กรอนเจ เอามา อ๋อนับเลขก็ได้
โอ้ยเลย นับเลข
นับได้ไหมอ่ะ
นับได้ นับไปไป1 2 3 4 6 7 8 9 10แต่ว่า1 2 3 4 5 6 7 8แต่ถึงกันชก
ได้
กรรมการมวยแล้ว
แล้วเอาพยัญชนะมานับง่ายเป็นเล
ไอ้ยะ
ข ออกกาบง และถ้าอยากเป็นพระเอกมานับเลขกับเรา
ไอ้ยะ
และพอจะนับได้ละมั่งไม่ละบ้า
ในนองลองกล่าวให้พี่พ่อเข้าใจ
อ๋อ
เข้าใจตรงโมกเลย
แล้วนับหนึ่งขึ้นหน้าพี่บ่าวเอ้ยเป็นภาษาก็ก้อย
โอ้
ได้ไหมภาษาก็ก้อย้
ได ไปได้ผม
ถ้าว่าเป็นภาษาก็ก้อยเจียงว่า
เดี๋ยว
ปันเปลือ
บอก อธิบาย
อธิบายนะกาถ้าว่าหนึ่งก็กลายเป็นกึ่ง
อ๋อก็ไกนึง
กาช่องกาก้อง
อ๋อโก
จ้ามกากาม
ตา เตี้ย
กี้
อ๋อกาหกเจ็ดเจ็ดเก้าคิดอ๋อ
กาก๊อกเก็ตเก่ากิ๊บปันเล
ก้าวใจเลยก้าวใจก้าวใจก้าวใจ
เข้าใจนะ แล้วก็ไก่พลานเบ้านับได้ มาก็ไก่พลาน โอ้พี่เบ้าเลยนะ เป็นหัวลานลานหัวพลานเบ้า
ไม่ปลานไม่มีปลานมันนี่
ใส่หม้อกันนะ
ปลานไม่มา ไม่ใช่เอาวามา
ก็ไก่พี่เบ้านับได้
ไอ้ยะก็ไก่
และก็ไก่กับพี่เบ้านับได้และขึ้นต้นตัวไม่เราง่ายงองู
ไอ้ยะ
ได้ไหม
เอานะ อ๋อได้อ๋อฟัง
ได้นับเลยที่อ๋อว่ามา
อ๋อ กันอึ้งกันอึ้ง
งึง
ห้อง
งอง
ทาม
ตู
อี
นี่
อา โอ
งอ
เอ็ด
เงีย
เอ็ด
เงีย
อาว อิ
อ๋อนับได้จริงปะที
ได้ไหมโอ้
อ๋อ
ได้ไหมโตไหมโตไหม
โตแข็ง
อ๋อบายบายดิ
งองูผีเบ้าก็นับได้
โอ้
ง งูผีเบ้านับได้ เราขึ้นตนตัวไม่เราตั้งง่ายต่อเต้า ผีเบ้านับได้ตั้งตัวไม่มาทำง่ายต่อเต้านับได้ไหม
ต่อเตาต่อเตานะกว้างนะต่อต่อเตานะ
ได้
ต่อเตาด้านนึงอ่ะต่อเตาตึงตึง
นี่ ตึง
ตอง
สอง
ตาม
ตูกใจได้
ตี
แกงจริงคนตามตอนนี้
ตา ตุก
ตอก
เตะ
แปด
ยะอ่ะยะ
อาจอยอ่ะ
ยับนักกะเดียน
อาทองไม่ได้แสดงว่าเรา
นักยับนักยับนัก เอ๊ะก็ไกนี่ต่อต่อเตานี่
ต้องไม่ได้
ไม่ได้การุนการุน
การดู ก็ตัวเดียวจะไม่ดีไม่ได้
ไม่ได้ต่อต่อไม่ได้ตัวอื่นตัวอื่น
ตัวได้พี่นะ
ต่อต่อไม่เอาต่อต่อไม่เอา ยกเว้นต่อต่อนะต่อต่อไม่เอา
โต โตเขานับก็ไม่ได้ โตโตเขานับไม่ได้ไอเราก็ตั้งจุดไม่เราตั้งอะไรยอยัก
บายบายโยยะ
ก็นับ
บายบายโยยะบาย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 
ได้ไหม
กว้างนะกว้างนะยอยักษ์นะ ยืน
โต
ย่อง
โต
ย่าม
เก่งจริง
เย่
เย่
ยา
ยา
ยก
ยก
อายายาย
อาเคยเล่า
นักว่าต่อต่อเลย
เอาไม่ได้
ไม่ได้ยอยักษ์ไม่ได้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 
ไอ้ยังไม่ป้าเลย
ไม่เอาต่อต่อยอยักษ์ไม่เอา
ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวอื่นตัวอื่นไม่เอาไม่เอา
ให้โอกาสเทียมช่องตัวตอนนี้นะไม่งั้นจะแดงว่าแพ้เลย
ไม่เอา ยอยักษ์ไม่เอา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 
เออแพ้ โอเค
เอาตัวอื่นตัวอื่นตัว
ยอยักษ์นับก็ไม่ได้
ยอยักษ์
พระก็ไม่ได้ตั้งตอนจุดไหมเราตั้งอะไรโอ้ย
บายบายโอ้ยบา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 ย เอาไว้นะ
ทุกตายแล้วถ้าว่าไม่ได้เลิกอะยกเลย
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเลยยกไป
แพ้ไปเลย
นอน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 
มัน
หึง
อึ้งโต
ห้อง
โต
ห้าม
ว่าโต
อียะ
หัดใจแล้วอ่ะ
โน่หนังอยู่แต่โน่นพี่ ชาวกล้องลงงานตีเดียวเลยนี่
ยกเลิกกับพนันยกเลิก
ยอมยอมยอมนอนว่านอนวะไม่เอาไม่เอา
เออนอนนอนนอนเอา
ไม่เลยเลยโตโตอีตัวยักษ์ ไม่เอาไม่เอา นอนว่านอนว่านอนวะนอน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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอานอนนอนนอน
ปากก้อนตะกี้แต่ลบบานลาว
รับไปรับไป
อย่า
อีนะ
บายนะ รถดังตายโอ้
เจ้าเร็ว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 
ลุงเล่ ลุงเล่ลุงเล่ลุงเล่
ยกขึ้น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 เจ้าเร็ว
โอ้ลูกไอ้นู่นตีนิ้ว
น้องเจ้า น้องเจ้าโอ้ ไอตัวนี้นี่ปลุกบันนี่มันไม่ยกขึ้น
อ๋อปลุกกลับไปเลย
ร้องขึ้นเพลงตันย่องมาตา
อ๋อขึ้นมาเลยเอา
ยกขึ้นเลยก็เลยตา ก็ตาเลยตา
ยกขึ้นยกขึ้นนี่เราอีกรอบมาเลยนี่ขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ไป เดี๋ยว เราขึ้นเพลงตันย่องมาเลยตา
อ๋อ
ยกขึ้นเท่านั้นนั่นแหละ
ไอ้ยะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้ยะ
เล่มารอ ไอ้เฮ้ เห็นไหมตื่นแล้ว
ต้องปลุกกับดูได้นี่เนาะ
ตื่นต้องพูดกับมันนี่ไง พวกเรา ตื่นเลยนะ
ดีวะเราอีลบมาเราอีลบอย่างเราเลยวางอีกตึ้งนี่ เราอีลบเดี๋ยวนะ
นี่ถ้าจะลบมาลบหนึ่งลบมาเนี่ยได้
อะไรเดี๋ยวนี้ไปไหนไปไหนไหวไปไหนป่
เราก็อีเดินทางต่อนี่ก็พระว่าเลือกเวลาอีกไม่ไกลเราจะถึงไปเมืองตามพอลิงละ
าไปทำอะไร ป่าไปทำอะไรนี่ป่าไปทำอะไรตามคนนี้
เราก็เที่ยวได้บอกฐานไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราต้องการนำทรัพย์สิ่งของเรานี่ไปถวายเป็นพุทธบูชาในเมืองตามพรลิงในงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ป่าไปทำอะไร เล่ก็เจ็ดเลว
กะโรเลวเอ้
ว่าก็เจ็ดเลว
ฮะ
ปีที่ก็เจ็ดเลว
พิธีเสร็จแล้ว
เจ็ดเลว
แล้วอยากเอ้ยเราก็ไปให้เขาเปิดแล้วก็เอานี่บรรจุเข้าไป
ไม่ก็เลิกล่าไปเร็วปีที่เขาการแต่เม็ดก็เลิกล่าเม็ดเลวนี่เราเดินว่าอีกตั้งมานี่กี่วันตัว
ฮะ กี่วัน
เป็นเดือนแล้ว
นี่ไม่ความว่า
ไม่ตัน
พวกเรานี่
ไปไม่ตัน
ไปไม่ทันแล้ว
ใช่แล้ว
ทำเรือน้องเจ้า
ไปไม่ตันไปไม่ตัน
เจ้าพุทโธ
จากกุตัวอะไรก็ไปไม่ตันนี่เอาตา
แรงบุญแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เราก็ออกใจเบือนเกลือมานะเทมาส่งข้าวส่งคราวที่บอกข้าวบอกคราวมา
นี่นะที่มาพบกันนะ
เราไปไม่ทันนั่นแหละ
ไปไม่ตันไปไม่ตัน
ดีจังเสีย
ไปไม่ตันปันลึก
เอาบันนี้ ข้อก็บอกขอบใจท่านมาเราก็ตัวมาปรึกษากับพวกพ่อแม่พี่น้องพวกเราก่อนไว้ทำหรือกับทรัพย์สิ่งของทรัพย์สมบัติเหล่านี้นะ
ถ้าปัญญาเราลบก่อนว่านะอันนี้เรื่องของสู้นะสู้ทำมันเลยจำใจสู้เลยนะ
ก็อกขอบใจมาครับผม ได้ขอบใจมาเพื่อน
นกก็ไม่เราจากตัวไม่ได้เอา
ไม่ได้ แล้วเร่งชักตายมาหลักหนอกพุ่ม
แล้วเราเป็นเกลือผมไปทำบุญเนาะไม่ได้
ก็ทำบุญเพลแล้ว
นี่หานี่ ทำบุญเม็ดเกลือก็ไม่เลยจีบะ จะเอาจุดหรือไม่เกลือ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ก็ปันนี่ไอ้นี่ก็โต้ตับบุญจากกันในโต้ตา
โทษไปจ้ะ
ฮะ
โทษไม่ได้
ใจอ่ะ
ต่ำบุญจิ้นเจือเลยวันนี้
อ๋อ
แค่นี้นะเราไปก่อนนะ
เอากากา ก็ให้ทานเดินทางกลับบ้านกลับเมืองทางโดยสวัสดิภาพ
อ๋อ เราก็ลบก่อนนะไป ลบก่อนว่างอีกตึงบานในนี่นะแม่แต่เดี๋ยว ไปนะเราไปก่อนนะ
ได้
กันตั้งใจตาเลยนะ
เดินทางปลอดภัย
ตั้งใจตาอันนี้ก็ได้
นี่ตกลงว่า
ถึงที่นี้เราจะทำพื้นในทรัพย์สิ่งของทรัพย์สมบัติเหล่านี้ คืนเราเอากลับไปเพื่อที่จะคืนให้กับเจ้าของนี่มันก็คงไม่ได้เลยน้องเจ้า เพราะว่าแก้วแหวนเงินทองบางอย่างนี้เราได้นำมาล่อมเป็นของทองใบนี้พร้อมไปด้วยหนอกคุ้มเงินหนอกคุ้มทอง
ไม่ได้เลย
ถึงที่นี้เราอีทำกันเป็นรือ พวกเราคิดว่าอีทำกันเป็นรือดี เอาพันนี้ว่า น้องเจ้า เห็นเนินนามซ่องไส้ที่มาบรรจบกันตรงนี้ไหม เราเอาของทองคำเอาของทองของเรานี่จมลงตรงนี้ว่า
อย่าให้เสียแรงบุญแรงศรัทธาพี่นะ
นั่นแหละ ในเมื่อเรามีแรงบุญแรงศรัทธาแล้ว เราก็เอาสถานที่ตรงนี้สมมุติว่าเป็น ยอดเจดีย์จุฬามณีแล้วก็เราคว้างทรัพย์สิ่งของทรัพย์สมบัติลงไปในนี้ส่วนหนอกคุ้มเงินหนอกคุ้มทอง พร้อมไปด้วยถ้วยโต๊ะโอชามพระนอนม่อนนุ่นแล้วก็ทรัพย์สิ่งของทรัพย์สมบัติเหล่านี้นี้ เราก็ขุดลุ่มคว้างกันในตรงนี้เถิดเห็นด้วยไหมพ่อแม่พี่น้อง ทุกฐานเห็นด้วยนะเอาถ้าพนันจัดการช่วยกันคว้างทรัพย์สิ่งของแล้วก็โบ้ชายชายมาช่วยกันหยอกของนี้ลอยน้ำ
หยอกกองเลยนะ
เอามาลอยน้ำ
อย่าให้เสียแรงบุญแรงศรัทธาที่อุตส่าห์ตั้งใจ
สาธุ ด้วยแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อ๋อ
ชาวกะลันตัน ก็เราสมมุติว่าดินแดนแห่งนี้นี่คือยอดมหาธาตุเจดีย์นะเอา จัดการขุดลุ่มคว้าง คว้างให้มิดคว้างให้มิด
นี่ พี่น้องก็ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจ
เราถือว่าแรงบุญแรงศรัทธาของเรานี้เป็นสิ่งดีเลยเป็นสิ่งสำคัญ
ถูกต้องเราตั้งใจทำบุญเราก็ต้องได้บุญเปีย
เมื่อคว้างเสร็จแล้ว มานั่งกันพร้อมจิตอธิษฐานเอาจัดการนั่ง
ระหว่างทางที่ผ่านมา ระหว่างทางที่ต้องก้าวต่อไป ระหว่างชีวิตที่ปรารถนาเส้นทางธรรม เพื่อนำมาเป็นเครื่องดับทุกข์ ชาวกะลันตันทั้งหมด คุกเข่าอยู่ตรงนั้น อย่างทอดถอนใจ
แม่จ๋าลูกสงสารพวกเขาจัง
เป็นธรรมดาของสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ทรงดำรัสไว้
หมายความว่าพวกเขาไม่สามารถนำบุญไปถวายได้
จิตบุญย่อมถึงตรงแค่คิดทำบุญก็ถือเป็นบุญแล้วลูก
แต่ข้าวของนั้นไปไม่ถึงนี่จ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
เราตั้งนะโมพร้อมๆ เดี๋ยวเราจะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนำไหว้ปลา ที่ร่วงของเรามาแล้ว
ณ จุดที่คลองสองสาย
สวัสดีครับ
ได้มาบรรจบกัน คือคลองลาน อันตรงมาจากทิศตะวันตก และคลองเตยมาจากทิศใต้ ได้หลอมรวมเป็นคลองสายใหญ่ ที่เรียกกันว่า คลองแห ที่นี่ คือสถานที่ฝังสมบัติมหาบุญ บนเนินดินสูง อันมีน้ำล้อมรอบ ที่มีชื่อเรียกขานกันว่า โคกหลังนกคุ้ม และเชื่อกันว่า เป็นขุมทรัพย์มหาสมบัติที่ศักดิ์สิทธิ์ อันได้ชื่อว่า ขุมทรัพย์มหาบุญ
ทีนี้ลูก